สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูวุฒิไกรดงแสงนะครับ หรือนักเรียนชอบเรียกคุณครูตุ๊ก จะมาสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 การสร้างเสริมสุขภาพที่ดี เรื่องการมีสุขภาพที่ดี แล้วพบกันเลยนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้นะครับ นักเรียนคุณครูจะพูดถึงเรื่องของการมีสุขภาพที่ดีนะครับ การมีสุขภาพที่ดีหมายถึง ความสมบูรณ์ของร่างกายและจิตใจไม่มีโรค และความพิการมีปัญญาอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ นี่คือนิยามหรือความหมายของคำว่าสุขภาพนะครับ นักเรียนมาดูลักษณะของการมีสุขภาพที่ดี จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง 1เลย ร่างกายต้องแข็งแรง นะครับ ผู้ที่มีร่างกายแข็งแรงจะมีภูมิต้านทานโรคไม่เจ็บป่วยไม่เหนื่อยง่ายนะครับ สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ดี 2. จิตใจร่าเริงแจ่มใส ผู้ที่มีจิตสุขภาพดีจะมีอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ 3. มีความสุข ผู้ที่มีสุขภาพดีจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่มีเรื่องทุกข์ใจอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขครับ และข้อที่ 4 มีความปลอดภัยตรงนี้สำคัญเลยนะครับ จะต้อง สามารถดูแลและช่วยเหลือผู้อื่นให้มีความปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ มีพฤติกรรมที่ปลอดภัยและปฏิบัติตามกฎ กติกามารยาทของสังคมนะครับ ต่อไปมาดูการปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ ข้อ 2.1 สุขภาพร่างกายที่ดีจะต้องปฏิบัติดังนี้ 1. รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ นะครับ สารอาหารให้ครบ 5 หมู่ได้แก่สารอาหารประเภทโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินและเกลือแร่นะครับ แล้วก็ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 6-8 แก้ว ต่อไปนะครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 3. นอนพักผ่อนให้เพียงพอขับถ่ายให้เป็นเวลาทุกวันนะครับ ต่อไปข้อ 2 สุขภาพจิตที่ดี 1 เลย ต้องทำกิจกรรมและพักผ่อนร่วมกับครอบครัวเป็นประจำนะครับจะมีสุขภาพจิตที่ดี ข้อ 3 การมีความสุขจะต้องปฏิบัติดังนี้ 1. มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้อื่น 2. รู้จักเสียสละไม่เบียดเบียนและไม่เอาเปรียบผู้อื่นนั่นเองนะครับ 3. มีความเมตตาช่วยเหลือผู้อื่น พอใจในสิ่งที่ตนเองมี และข้อที่ 5 ดูแลและช่วยเหลือสังคม รวมทั้งส่วนรวมด้วยนะครับ ต่อไปข้อ 2.4 ความปลอดภัยนะครับ จะต้องดูแลตนเองให้ปลอดภัยซึ่งปฏิบัติได้ดังนี้ 1 เลยต้องมีสติ ไม่ประมาท รู้จักระมัดระวังตนเองจากภัยอันตรายอยู่ตลอดเวลา 2. ไม่พูดคุยหรือหลงเชื่อคำชักชวนของคนที่ไม่รู้จัก 3. ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติด และปฏิเสธเมื่อมีคนอื่นชักชวน 4. ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนชุมชนและสังคมนะครับสำหรับท้ายชั่วโมงนี้นะครับ คุณครูก็มีกิจกรรมที่ 1 การมีสุขภาพที่ดีให้นักเรียนทำนะครับ มีอยู่ 2 ข้อ นักเรียนก็ตอบคำถามโดยการจะถ่ายวิดีโออัดเสียงหรือเขียนคำตอบลงในสมุดก็ได้นะครับ ก่อนส่งให้ช่วยตรวจสอบดูว่าเขียนชื่อนามสกุลเรียบร้อยหรือยัง แล้วค่อยส่งมานะครับ วันนี้นะครับก็หมดเวลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีครับ